สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับเรื่องรถยนต์ก็มีมากมายเช่นเคยนะครับกับช่วงแรกของรายการเรื่องรถต้องรู้วันนี้เป็นเรื่องราวของรถแรงจาก Honda กับ Honda Civic Type R ครับ Honda Civic Type R รุ่นนี้นะครับผมได้ไปทำการทดสอบที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เลยครับโควต้าตัวรถนั้นมีเข้ามาจำหน่ายน้อยครับก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตครับที่ได้ขับรถแรงจาก Honda ในตระกูลของ Civic รุ่นพิเศษกับ Type R ครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ Mazda ออกแคมเปญสำหรับเดือนพฤษภามาครับกับ Mazda Family Day ครับครอบครัว Mazda นะครับที่กำลังจะจับจองรถน่าสนใจครับกับแคมเปญนี้ครับและสุดท้ายนะครับรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องน้ำมันเบรกครับน้ำมันเบรกแต่ละชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น.1 .2 .3 .4 นั้นคุณสมบัติแตกต่างกันครับแต่ความแตกต่างตรงนี้จะมีอะไรบ้างนะครับช่วงนี้มีคำตอบครับ ท่านผู้ชมครับรถแรงในสไตล์ Limited Edition จาก Honda นะครับกับ Honda Civic Type R รออยู่หลังโฆษณาครับ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life.
วันนี้ผมมีเรื่องราวของรถใหม่มานำเสนอนะครับแล้วก็เป็นบททดสอบสมรรถนะในสนามแข่งอีกแล้วครับด้านข้างผมครับ Honda Civic Type R นะครับรถยนต์รุ่นนี้ถูกบันทึกไว้ในนูเบิร์กลิงนะครับว่าเป็นรถยนต์ที่มีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเร็วที่สุดในโลกด้วยพละกำลังนะครับ320 แรงม้าจากเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับวันนี้จะมารีวิวพร้อมกับทดลองขับครับผมพาทุกท่านจากนูเบิร์กลิงเมื่อกี้ที่เกริ่นถึงนะครับ warp มาอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ และ item คันนี้ครับถึงคราวที่ได้ทำการทดสอบนะครับแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นการทดลองขับในสนามครับแต่ระยะเวลาของผมเนี่ยอยู่กับเขาไม่นานนักนะครับทางผู้จัดก็ให้เวลาอยู่ประมาณ15 นาทีเท่านั้นก็ว่าแล้วนะครับไปติดตามเรื่องราวของ Honda Civic Type R กันเลยครับ สำหรับความเป็น rare item จาก Civic Type R นะครับจริงๆแล้วเนี่ยรูปลักษณ์โดยรวมถ้าถามว่าต่างจาก Civic รุ่นที่มีขายอยู่ทั้ง eHEV กับ Turbo ไหมต่างครับท่านผู้ชมต่างกันในเรื่องของชุด part แต่หลักๆนั้นนะครับเรื่องดีไซน์ body ในเรื่องของภายใน ใกล้เคียงกันแต่ว่าจะเป็น option ที่เหนือกว่า อันดับแรกมาดูในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับชุดกระจังหน้าเป็น piano black ดำดุมาเลยครับสำหรับหน้ากระจังนะครับตัวฝากระโปรงมีการเจาะสกู๊ปไว้เพื่อระบายความร้อนให้เทอร์โบนะครับสำหรับเครื่องยนต์ โป่งด้านข้างนะครับสำหรับซุ้มล้อหน้าเปลี่ยนใหม่ใช้คนละตัวกันนะครับโป่งเนี้ยมันจะมีความใหญ่โตมากกว่าแล้วก็เป็นชุด part ที่ซิ่งกว่า ล้อนะครับในส่วนของ Civic รุ่นปกติจะมีขนาด 17 นิ้วกับ 18 นิ้วพอมาอยู่ Type R จะเป็นขนาด 19 นิ้วทันทีแล้วก็ล้อแม็กเห็นไหมครับสีดำสวยงามเลยนะครับล้อไปกับตัวกระจังหน้าแบบ piano black ข้างหน้านะครับและข้างในท่านผู้ชมดุดันกับคาลิปเปอร์สีแดงครับด้านหน้าเป็นแบบ4 pot แต่ด้านหลังเป็น pot เดียวเท่านั้นครับตรงนี้ก็น่าเสียดายนะถ้าเกิดว่าใส่มา2 pot น่าจะดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปลองในสนามว่าเป็นยังไง ด้านหลังนะครับแตกต่างไฟท้ายของ Type R นั้นจะต่างกับ Civic ธรรมดาชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีสปอยเลอร์ซึ่งสปอยเลอร์ตัวนี้ครับได้รับการออกแบบมาในเรื่องของแรงกดหรือ downforce นะครับจะทำได้ถึง 900 นิวตันเมตรในขณะที่ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปนะก็จะทำให้ด้านหลังเนี่ยกดนิ่งๆเข้าโค้งได้มั่นใจนอกจากสปอยเลอร์นะครับที่มีแรงกดสูงๆแล้วนะครับ diffuser ด้านล่างก็ถูกออกแบบมาเฉพาะรวมถึงท่อไอเสียที่ตีออกตรงกลางนะครับท่อไอเสียตรงนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีเสียงสังเคราะห์นะครับเพื่อ ดังในห้องโดยสารและผู้ขับขี่จะทำความเร้าใจยิ่งขึ้นแต่ข้างนอกนั้นไม่ได้ดังสักเท่าไหร่นะครับเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะเงียบถือว่าเป็นตัว rare item ที่เสียงซุ้มเสียงไม่ค่อยดังนักนะครับ ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยขึ้นมาอยู่บน ห้องโดยสารของ Type R เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอก 6 จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างภายในนะ อันดับแรกก่อนเลยเบาะขอนิดเดียวทำไมไม่ให้ไฟฟ้ามาไม่เข้าใจ คือต้องปรับแบบเป็น manual นะครับ เติมไฟฟ้าไปนิดนึงก็น่าจะได้นะ ให้มันสมกับราคาตัวรถนิดนึง ตัวหน้าจอแตกต่างกับ Civic รุ่นปกตินะครับ อันนี้ดูแบบ เป็น performance สูงขึ้นมีเทคโนโลยีมากขึ้น เทคโนโลยีที่ว่า sensing ใส่ให้มาครบนะครับ หน้าจอตรงนี้ 10.2 นิ้วแล้วก็ 9 นิ้ว ด้านข้างที่เป็น touch screen มีตัวของ wireless charge มาให้แล้วก็เห็นไหมฮะ ตัวเลขยิบยับเลยทั้งในเรื่องของ boost เทอร์โบในเรื่องของความร้อนในเรื่องของการจ่ายไฟกระแสต่างๆ มีมาให้ครบเหมือนรถแข่งนะครับ เราประมวลผลจากตรงนี้ได้ แล้วก็มันมีโหมดหนึ่งที่ใช้ในกรณีเข้าไปแข่งเนี่ย ทีม service จะวิเคราะห์การขับขี่จากรถคันนี้ได้เลยนะครับ โหมดการขับขี่มีอยู่ 3 โหมด ซึ่งทั้งสปอร์ตแล้วก็โหมดของ R เนี่ย ผมคงลองอยู่แค่ 2 โหมดนี้นะในสนาม ภาพรวมประมาณนี้ความแตกต่างก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ทั้งตัวหน้าจอเองหน้าจอกลางที่มีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามา ตัวของ Sensing มีให้เหมือนกัน เกียร์ธรรมดา แล้วก็ Drive Mode Auto Hold เบรกไฟฟ้ามีมาให้ครบปะ ลองกันครับ เวลามีน้อยครับ ในการเลือกโหมดแต่ละโหมดขับขี่นะ หน้าจอก็จะปรับเปลี่ยนไปถ้าเห็นในจอตอนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Comfort ผมก็ดันขึ้นมาสปอร์ตก่อน มี Individual ด้วยเราสามารถปรับแต่งเอง ในเรื่องของการปรับแต่งต้องบอกว่าโช้คตัวนี้นะครับ เป็นโช้คไฟฟ้า ปรับเซตมาเนี่ย นอกจากปรับโช้คได้ น้ำหนักพวงมาลัยในเรื่องการตอบสนองของคันเร่งได้หมดทุกอย่างนะครับทำมาให้ดีแล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่แตกต่างไปกับ Civic ธรรมดา ไปลองกันครับ คลัตช์ค่อนข้างจะนุ่มนะครับ เป็นรถซิ่งที่น้ำหนักคลัตช์เนี่ยไม่ต่างรถ standard แต่ เอาที่ลองมานะออกตัวประมาณ 50 เมตรถึง 100 เมตรแล้วเนี่ยช่วงล่างแตกต่างชัดเจนนะครับ รอบแรก ห่างจากสนามช้างมานานพอสมควรครับ เดี๋ยวลองดูลายลองดูperformance ของรถนิดนึงนะครับ เราจะไม่เล่นกำลังให้มันสูงมากนะทำความคุ้นเคยกับรถไปก่อน นานๆทีได้ขับเกียร์ธรรมดาสักทีด้วยครับ ประมาทนิดๆครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ เสียงเนี่ยนะครับ เป็นท่อมาจากเป็นเขาเรียกเสียงสังเคราะห์นะ ท่อจริงๆเนี่ยซุ้มเสียงไม่ค่อยเร้าใจมากผมบอกอย่างนี้แล้วกัน แต่พอมาขับเนี่ยซุ้มเสียงมันจะเร้าใจขึ้น เพราะว่าเป็นเสียงสังเคราะห์ที่ทาง วิศวกรเขาจัดแต่งมาให้นะครับ โอ้โห โลกโลกโลก รถขับหน้านะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกเป็นขับหน้าที่ เร็วที่สุดในโลกนะตอนนี้นะครับที่ไปทำผลงานไว้นั่นดูบอกลิงได้นะฮะ อาการดื้อของขับหน้าเนี่ยมันเป็น character ของรถที่ติดมาอยู่แล้วแต่ทางวิศวกรเนี่ยเขาปรับแต่งให้มันขับได้ง่ายผมผ่านโค้งของสนามช้างเนี่ยมาประมาณ โค้งที่4นะครับซึ่งโค้งเนี้ยจะเป็นโค้ง high speed ผมก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่เพราะยังไม่ได้คุ้นกับรถมากนะฮะ พอขับเร็วมันก็ไม่แน่นมากนะช่วงล่าง เมื่อกี้เราลองสปอร์ตไปรอบหนึ่งนะความคุ้นเคยกับรถเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันแล้วค่อยไปโหมด R นะครับมีเวลาขับอยู่3รอบโดยประมาณ มันดูไม่ค่อยดิบนะครับดูแบบ smooth ดูง่ายๆดูแบบ ไม่ยากอ่ะ
ระบบมันช่วยเยอะพี่ช่วงล่างมัน
นะ
จริงๆระบบ mechanic มันโอเคครับในตัวเนี้ยอย่างช่วงล่างหน้าอย่างเงี้ยเป็นไอตัว Dual Axis MacPherson Strut เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากตัว
อืม
MacPherson Strut ปกติอยู่แล้วพี่ เลี้ยวเนี่ยองศาล้อแทบไม่เปลี่ยนเลย ทำให้ตัวหน้ายางมัน
นะมันดูการดิ้นการอะไรแทบไม่มีนะ
ใช่ พี่จะเห็นเลยว่ารถเนี่ยมันแทบจะแฟลตอยู่กับพื้นตลอดเลย
ก็มีนิดๆนะแต่เหมือนแบบมันคอยแก้ให้ตลอดเลยอะ
ใช่ใช่ครับมันแก้ให้ แล้วก็แน่นอนตัวนี้มันเป็น Limited Slip แบบ Helical ด้วย คือมันแปรผันตามเขาเรียกว่าการ traction ที่เกิดนะครับ เวลาพี่ขับไปดื้อๆมันก็ช่วยพี่อยู่ดี
มันก็ไม่ดื้อ
ใช่มันก็ไม่ดื้อให้
แต่มันทำนวลมากนะครับทำแบบเราแทบจะไม่รู้สึกถ้าไม่ สนใจมันจริงๆอ่ะเราจะไม่รู้มันแก้คอยแก้ให้เลยอ่ะ
ใช่ครับคือรอบมันไม่ตัดเลยพี่มันจะไม่เหมือนกันที่มันเอา traction มาตัด
อืม
อันนี้มันเป็นลักษณะของใช้ระบบแก้ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นทั่วไปอย่างที่เราเลยเคยขับเนี้ยพอมัน over speed ปั๊บเนี่ย traction ทำงาน
อืม
ทุกอย่างมันเหี่ยว
อืมอืม
พี่นึกออกไหมมันเหี่ยวปุ๊บแล้วหยุดแล้วถึงจะไปใหม่ แต่นี่มันใช้วิธีแก้ R ได้เลยครับพี่กด
นี่ผมสับ R ได้เลยถูกไหมฮะ
R ปุ๊บเข้าเลย
หน้าจอดูแบบกระฉับกระเฉ เรียบร้อยครับกับการทดสอบในสนามแข่งช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ Civic Type R ที่เป็น rare item คันนี้ท่านผู้ชมครับ ความดิบความเถื่อนจากอดีตเนี่ยถูก ทอนลงไปเยอะมากๆ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสูงครับ ขับได้ง่าย แม้จะเป็นรถขับหน้าที่ character ของรถนั้นมีอาการดื้อโค้งอยู่แล้วนะ แต่ทางวิศวกรของ Honda เขาได้ปรับมาใหม่ ในเรื่องของตัวช่วงล่างในเรื่องของพวงมาลัยในเรื่องของตัว ชุดมาตรวัด ปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดประมาณ 6 ฟีเจอร์ด้วยกัน ตรงนี้เราสามารถเลือกนะครับ ความดุดันจากหน้าจอและการแสดงค่าต่างๆ เทอร์โบอัด boost กี่ปอนด์นะครับ ความเร็วรอบเท่าไหร่ รวมถึงการใช้งานรถต่างๆ สามารถประมวลผลได้นะครับ มีการแสดงค่าที่จอกลางนะครับ ตรงนี้เกียร์นะครับเป็น 6 speed ขับได้มันมาก คลัตช์นุ่มครับ ไม่ได้มีความหนักเลย พวงมาลัยคมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปรับโหมดไปแล้วนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยเป็นเสียงที่เป็นเสียงสังเคราะห์เข้ามา ซุ้มเสียงที่ดุดันภายในรถครับ แต่ข้างนอกนี่ค่อนข้างจะเงียบหน่อย นิดเดียวตรงนี้ท่านผู้ชมครับลดราคาเกือบ 4 ล้านบาทนะ 3,999,000 บาท ทอน1,100ผมตีอยู่ตรงจุดเดียวเลยเบาะไม่ให้เป็นไฟฟ้าผมมาครับ ยังเป็นแบบแมนนวลที่ต้องโยกขึ้นโยกลงอยู่นะครับ ถ้ามีไฟฟ้ามาด้วยโอเคเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นสาวก Honda เลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับ rare item รุ่นนี้ณวันนี้ครับ Honda ปิดจองไปแล้วนะครับโควต้าที่ได้มา 30 คัน ซึ่ง 30 คันนั้น มีเจ้าของที่เรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็ต้องรอฟังข่าวดีจาก Honda ครับสำหรับแฟนๆที่รอ Type R ในล็อตต่อๆไปนะ Honda จะเปิดราคาจำหน่ายไหมจะมีรถเข้ามาขายอีกหรือเปล่าต้องลุ้นกัน แต่วันนี้ รถขับเคลื่อนล้อหน้าเร็วที่สุดในโลกกับ Honda Civic Type R ที่ได้ลองครับ ความดิบหายไปครับ ควบคุมได้ง่าย แต่ความแรงยังเร้าใจอยู่เหมือนเดิมครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Honda Civic Type R นะครับที่ Auto Motor Thailand ได้ทำการทดสอบในวันนี้ครับ
เรามองหาสิ่งที่เป็นที่สุด เพื่อมอบให้คนที่เรารัก แต่คุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความผูกพัน และก้าวไปพร้อมกันไม่รู้จบ ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เดือนพฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าค่ายรถยนต์นี้จัดโปรโมชั่นกันแบบโปรแรงๆกันล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็หลังเลือกตั้งนี้แล้วนะครับก็รู้สึกว่าตลาดจะมีความเคลื่อนไหวคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับเราไปดูโปรแรกจาก Mazda ก่อนเลยนะครับ Mazda ก็จัดแคมเปญที่เรียกว่า Mazda Family Day เอาใจคนรักรถ Mazda ครับทีเพิ่มพงพันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดออกมาบอกว่าเสียงตอบรับจากแคมเปญ Mazda Family Day ที่จัดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นมีลูกค้าเจ้าของรถยนต์ Mazda กลับมาซื้อซ้ำเป็นจำนวนมากด้วยเหตุนี้ Mazda จึงได้มอบความพิเศษที่มากยิ่งขึ้นด้วยการจัดแคมเปญ Mazda Family Day อีกครั้งตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อเพิ่มสิทธิพิเศษมากยิ่งขึ้นสำหรับ Mazda Family ทั้งเจ้าของรถยนต์ Mazda และสมาชิกในครอบครัวที่ต้องการซื้อเพิ่มรับข้อเสนอพิเศษไปเลยเมื่อออกรถใหม่รับฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยต่ำสุด 0% หรือฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรและยังรับประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance ไปด้วยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เดินเข้าไปได้เลยที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ ซูซูกิก็จัดแคมเปญเหมือนกันครับ เรียกว่าแคมเปญ Suzuki Smart Deal ครับ แคมเปญนี้เขาจัดสำหรับรถไฮบริดของเขานะครับ แน่นอนต้องเป็น Ertiga Smart Hybrid นี่แหละครับ แคมเปญพิเศษ Suzuki Smart Deal นั้น วัลลภ ตรีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหารบริษัท ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้มอบแคมเปญนี้สำหรับคนรักครอบครัว ที่ต้องการซื้อรถ Suzuki Ertiga Smart Hybrid รถอเนกประสงค์สุดคุ้มขนาด 7 ที่นั่งที่มีจุดเด่นคือเทคโนโลยีเครื่องยนต์ Smart Hybrid ขนาด 1.5 ลิตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 17.9 กิโลเมตรต่อลิตร ทุกรุ่นนั้นสามารถเลือกรับข้อเสนอพิเศษดอกเบี้ย 0.99% หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 5,888 บาทเท่านั้น หรือจะเลือกผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 99 เดือน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ไปกันเลยครับที่โชว์รูมซูซูกิใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเลย BMW นะครับออกมาประกาศว่าสำหรับลูกค้าองค์กรของเขาหรือว่า fleet เนี่ยนะครับเรียกว่าปีนี้อัตราการเติบโตนี่สูงขึ้นเลยนะครับ และที่สำคัญกลุ่มนี้นะครับตลาดที่ขยายตัวมากที่สุดก็คือรถไฟฟ้าของเขานั่นเอง มิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ บารากาประธานและ CEO BMW Group ประเทศไทย ได้บอกว่าลูกค้าในกลุ่มธุรกิจองค์กร ไม่ว่าจะเป็นสถานทูต โรงแรมหรือองค์กรต่างๆ ก็ให้ความสนใจและเลือกซื้อรถไฟฟ้ามากขึ้น ในไตรมาสแรกของปีนี้ที่ผ่านมานั้น มียอดขายเติบโตขึ้นกว่า 11.9% เป็นการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ โดยมีสัดส่วนถึง 37% สูงกว่าปีก่อนหน้านี้ที่เป็นยอดขายของรถไฟฟ้า BMW นั้นมีรถพลังงานทางเลือกให้กับลูกค้าองค์กร ไม่ว่าจะเป็น BMW i7 BMW 750e xDrive M Sport ซึ่งเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% และ Plug-in Hybrid ในกลุ่ม Luxury Class รวมถึงรถพลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นอื่นๆ ครอบคลุมทุก segment ซึ่งก็จะเป็นการช่วยให้เกิดความได้เปรียบทางธุรกิจให้กับลูกค้าองค์กรต่างๆ ตลอดจนนำเสนอแพ็กเกจและข้อเสนอสุด Exclusive ต่อไป พาไปชมงานประกวดรถโบราณนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 45 แล้วนะครับ ที่สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยจัดขึ้นมานะครับ มีรถที่ทรงคุณค่า มีรถโบราณ รถวินเทจ รถคลาสสิกต่างๆ พวกนี้เนี่ยแหมมากมายเหลือเกินนะครับ น่าสนใจมากครับขวัญชัยประภัสพงศ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยมาเป็นประธานเปิดงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 45 ซึ่งครั้งนี้นับเป็นปีที่ 12 ที่สมาคมได้ร่วมกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดโทนสีแห่งยุคสมัย Color Tones of an Era โดยมีผู้สนใจส่งรถโบราณและรถคลาสสิกเข้าประกวดจัดแสดงให้ชมกว่า 80 คัน การประกวดรถโบราณนั้นแบ่งออกเป็น 7 รุ่นได้แก่รถรุ่นบรรพบุรุษ รถรุ่นผ่านศึก รถโบราณ รถรุ่นก่อนสงคราม รถรุ่นหลังสงคราม รถคลาสสิก และรถคลาสสิกร่วมสมัย ในงานนี้ก็ทำให้เราได้เห็นรถต่างๆ มากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรถที่ทรงคุณค่า โดยรถเด่นๆ ก็จะมีเช่น จากัว MKV Saloon ปี 1951 Black ปี 1904 Overland Model 40 Roadster ปี 1910 Austin 7 ในปี 1929 รถแข่งของชาวอังกฤษยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการประกวดรถจำลอง รถดัดแปลง รถประดิษฐ์พิเศษ รถแจ็คกัวรถมินิ รถโฟล์คสวาเกน รถอเมริกัน และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ไปชมงานกันได้เลยนะครับ งานประกวดรถโบราณครั้งที่ 45 นั้นยังคงจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ครับ สื่อสากลเผยแนวคิดมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 เป็นการตอบรับนิยามใหม่ของยานยนต์ในวิถีชีวิตปัจจุบันและอนาคต โดยขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานบริษัทสื่อสากลจำกัด และประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ได้เผยว่าแนวคิดของการจัดงานในปีนี้คือ ยานยนต์ความหมายที่มากกว่า หรือ Mobility Imagination and Beyond เมื่อพูดถึงยานยนต์เรามักจะหมายถึงเฉพาะรถยนต์ ซึ่งเป็นพาหนะสำหรับเดินทางและขนส่งสินค้าทางบก แต่ไม่นานมานี้ทั่วโลกเริ่มมีผู้นิยามเดินทางท่องเที่ยวทางแม่น้ำทะเลทำให้คำว่ายานยนต์ขยายความครอบคลุมพาหนะทั้งทางบกและในน้ำ ยิ่งกว่านั้นในอนาคตกันใกล้ ยานยนต์จะหมายรวมถึงยานที่ขับเคลื่อนในอากาศอีกด้วย ดังนั้นยานยนต์ความหมายใหม่จึงมีความหลากหลายกว่าเดิม นี่จึงเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตาม จึงนำมากำหนดเป็นแนวคิดของการจัดงานในปีนี้ โดยในงานปีนี้ก็จะมีการจัดแสดงยานยนต์ครบวงจร ทั้งรถยนต์ เรือ และอากาศยาน เป็นครั้งแรกอีกด้วย งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ในปีนี้ยังคงจัดขึ้นที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี วันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคม 2566 นี้ นั่นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันเลยครับที่ www.autoworldthailand.com ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนชนิดของน้ำมันเบรก ในระบบเบรกมีส่วนหนึ่งที่สำคัญเพื่อให้การเบรกเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ นั่นคือน้ำมันเบรก รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอนำเสนอให้ทราบกันว่า น้ำมันเบรกมีกี่ชนิด และมีความสำคัญอย่างไรบ้างไปชมกันได้เลยครับ น้ำมันเบรกคืออะไร น้ำมันเบรกทำหน้าที่เป็นตัวกลางส่งแรงดันไปกดผ้าเบรก เพื่อให้ผ้าเบรกจับกับจานเบรกและสร้างแรงเสียดทาน เพื่อชะลอความเร็ว หรือลดความเร็วจนกว่ารถจะหยุดได้สนิท ซึ่งจะเกิดความร้อนจากการเสียดสีที่ผ้าเบรกและจานเบรก ความร้อนจะถูกส่งผ่านไปยังน้ำมันเบรก ส่งผลต่อจุดเดือดของน้ำมันเบรกที่ใช้อยู่ มาตรฐานของน้ำมันเบรก ทุกครั้งที่เราเหยียบเบรกจะมีความร้อนเกิดขึ้นที่ผ้าเบรกและจานเบรก ความร้อนนั้นก็จะถูกส่งต่อมาที่น้ำมันเบรก เราจึงควรเลือกใช้ชนิดของน้ำมันเบรก ให้ตรงกับพฤติกรรมการขับขี่ เช่น อยู่ในพื้นที่เขาสูง มีการเบรกบ่อยครั้ง ก็ต้องใช้น้ำมันเบรกที่ทนความร้อนได้สูง หรือใช้รถยนต์ที่มีสมรรถนะสูง ก็จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันเบรกที่ทนความร้อนได้สูงเช่นกัน มาตรฐานของน้ำมันเบรก มีการกำหนดขึ้นหลายแบบ แต่ที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยกัน คือคำว่าดอทที่ได้กำหนดมาตรฐานของน้ำมันเบรก และแบ่งเกรดตามอุณหภูมิจุดเดือดของน้ำมันเบรก แสดงค่าจากจุดเดือดเมื่อไม่มีความชื้นอยู่เลย และจุดเดือดที่มีความชื้นอยู่ในน้ำมันดังนี้ ดอท3จุดเดือดแห้ง 205 องศาเซลเซียส จุดเดือดเปียก 140 องศาเซลเซียส ดอท4จุดเดือดแห้ง 230 องศาเซลเซียส จุดเดือดเปียก 155 องศาเซลเซียส ดอท5จุดเดือดแห้ง 260 องศาเซลเซียส จุดเดือดเปียก 180 องศาเซลเซียส จุดเดือดแห้งวัดจากน้ำมันเบรกที่ไม่มีส่วนผสมของโมเลกุลน้ำ ส่วนจุดเดือดเปียกวัดจากน้ำมันเบรกที่มีโมเลกุลน้ำผสมอยู่ จุดเดือดของน้ำมันเบรกและประสิทธิภาพของการเบรกจะลดลงตามโมเลกุลของน้ำที่ผสมอยู่ในน้ำมันเบรก รถยนต์โดยส่วนมากมักจะใช้น้ำมันเบรกดอท3หรือน้ำมันเบรกดอท4มากกว่า หากคุณใช้น้ำมันเบรกดอทไหนก็ให้ใช้เหมือนเดิม เพราะน้ำมันเบรกแต่ละชนิดและแต่ละดอทห้ามผสมหรือเจือปนกันเด็ดขาด ทางที่ดีหากอยากเปลี่ยนเป็นยี่ห้อใหม่ หรือเปลี่ยนดอทก็ควรถ่ายน้ำมันเบรกของเดิมออกให้หมดก่อน การดูแลรักษาเบรก ถ้าพบว่าระดับน้ำมันเบรกพร่องลงไปบ้างจากขีดบอกระดับสูงสุด เพราะการสึกหรอของผ้าเบรกก็เติมน้ำมันเบรกให้จนถึงระดับสูงสุด แต่ถ้าระดับน้ำมันเบรกลดลงเร็วมากผิดปกติ ต้องรีบตรวจหาสาเหตุ ซึ่งอาจจะมีจุดรั่วซึมในระบบเบรก ควรตรวจสภาพน้ำมันเบรกเป็นประจำอยู่เสมอ ทั้งระดับและสีของน้ำมันเบรก และควรเปลี่ยนน้ำมันเบรกในระบบทุกๆ 1-2 ปี เพื่อให้ทุกครั้งที่คุณเหยียบเบรกจะสามารถหยุดรถให้ปลอดภัยได้ในทุกสถานการณ์ครับ อีซูซุขอเชิญชวนลูกค้ากลุ่มรถกระบะดัดแปลงเพลาลอยสำหรับรถปิกอัพอีซูซุทุกรุ่นที่จำหน่ายตั้งแต่ปีค.ศ. 2012 ขึ้นไปมาเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการอีซูซุตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2566 พร้อมรับโปรโมชั่นแคมเปญเหมาจ่ายรายการกลุ่มจาระบีและซีลล้อสุดคุ้มสอบถามเพิ่มเติมและเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุที่ร่วมรายการทั่วประเทศหรือติดต่อสายด่วนลูกค้าสัมพันธ์โทร 021180777
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะครับเรื่องของน้ำมันเบรกก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ.1 .2 .3 .4 นั้นคุณสมบัติแตกต่างกันครับเมื่อรู้แล้วนะครับก็ไปตรวจเช็ครถของเราครับไปดูครับว่าสิ่งไหนที่เหมาะสมครับเพราะอีกไม่นานจะใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับอุบัติเหตุจากหนักอาจจะกลายเป็นเบาลงมาครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มทางทบ5กด5นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda JP ประดิษฐ์รูธรรมครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำลากันตรงนี้ครับสวัสดีครับ